เพชรเม็ดงามโคร่าเบี้ยวคว้ามงกุฎนางงามรักโลก Miss Earth Thailand 2023 เดินทางมาถึงรอบตัดสินอย่างยิ่งใหญ่ในค่ำคืนวันศุกร์ที่วันที่ 1 กันยายน 2566 ณ ห้องแกรนด์บอลรูม โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลราชประสงค์กรุงเทพมหานคร ดร.สิริการ อ้นสงกรานต์ประธานองค์กร Miss Earth Thailand จัดการประกวด Miss Earth Thailand Miss Earth Thailand 2023 รอบ final ผู้ที่ครองตำแหน่งจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 10 ล้านบาท และรับหน้าที่ในการเป็นตัวแทนประเทศไทย ชิงมงกุฎเกียรติยศระดับโลกบนเวที Miss Earth 2023 Miss Earth 2023 ที่ประเทศเวียดนาม ทางด้านแม่น้องดร.สิริการ อ้นสงกรานต์ประธานองค์กร Miss Earth Thailand มุ่งมั่นจัดเต็ม อย่างแตกต่างทั้งในเรื่องของการพาสาวงามไปเก็บตัวประเทศเวียดนาม ในรูปแบบศึกษาดูงาน ท่องเที่ยวเชิงนิเวศเพื่อสานต่อแนวคิด Mission for the Earth โดยแม่น้องกล่าวว่าเรามุ่งมั่นตั้งใจเฟ้นหาสาวงามที่จะเป็นตัวแทนประเทศไปไทยไปคว้ามงกุฎ Miss Earth ให้สำเร็จสิ่งสำคัญไปกว่าคือการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ทั้งในระดับจุลภาคที่สามารถเริ่มได้ที่ตัวเราจนมุ่งไปถึงระดับสังคมระดับประเทศและระดับโลก มีหลายคนถามว่าทำไมการเก็บตัวของ Miss Earth ต้องเดินทางไปต่างประเทศ นั่นเป็นเพราะอยากเพิ่ม energy และทำให้เขามีความมั่นใจในทุกย่างก้าว การออกมาสู่โลกกว้าง มันคือการส่งพลังให้เขาเพราะในวันข้างหน้าพวกเขาเหล่านี้คือ พลังที่จะขับเคลื่อนให้โลกเราน่าอยู่ค่ะสำหรับบรรยากาศในค่ำคืนพิเศษนี้เปิดเวทีกับโชว์สาวงาม 12 คนในชุดราตรี กับเครื่องเพชรล้ำค่าจากสิริไทยเจน เรียกว่าสวยสง่าทรงคุณค่าพร้อมแนะนำตัวทั้ง 12 สาวงาม ก่อนจะมาถึงช่วงเวลาแห่งการรอคอยของการโชว์ความเซ็กซี่ ในรอบชุดว่ายน้ำเรียกว่าแต่ละคนจัดเต็ม อวดหุ่นสับทำเอาเวทีร้อนระอุกับความงามละลานตาและค่ำคืนแห่งความพิเศษในรอบชุดราตรีนี้ ทุกคนต้องปรบมือดังกึกก้องให้กับโชว์พิเศษ จากศิลปินนัทมีเรียร่วมขับร้องในรอบชุดราตรีของ 12 สาวงามทั้งเสียงร้องอันทรงพลังและความสวยของเหล่าสาวงามเรียกว่าทำเอาเคลิ้มกันไปเลย หลังจากที่ได้โชว์ความสวยงามผ่านชุดต่างๆมาถึงรอบสำคัญนั่นคือการ speech ในหัวข้อ Mission for the Earth เพื่อฟังทัศนคติของสาวงามโดยมีเวลาตอบคำถามเพียง 30 วินาที ซึ่งแต่ละท่านตอบคำถามได้ดีไม่แพ้กันจากนั้นเป็นการประกาศผู้เข้ารอบ 8 คนสุดท้าย และการประกาศรางวัลพิเศษ Popular Vote ได้แก่โคราเบียว เข้าสู่ความเข้มข้นของการประกวดที่ 8 สาวงามจะต้องเดินแบบชุดว่ายน้ำ แนะนำตัวคติประจำใจ และตอบคำถามเพื่อเข้ารอบ 5 คนสุดท้ายเรียกว่าความหนักใจทั้งหมดทั้งมวลตกไปที่เหล่าคณะกรรมการ เพราะสาวงามทุกคนทั้งสวยไหวพริบดีมั่นใจและมุ่งมั่น เหมาะที่จะรั้งตำแหน่ง Miss Earth Thailand 2023 สำหรับสาวงาม 5 คนที่เข้ารอบจะได้รับมงกุฎทั้ง 5 มงได้แก่มงกุฎดินมงกุฎน้ำมงกุฎลมมงกุฎไฟ ที่มีมูลค่ามงกุฎละ 2 ล้านบาท และรางวัลมงกุฎเอิร์ธมูลค่า 10 ล้านบาท ซึ่งเป็นมงกุฎทองคำ จากนั้นเข้าสู่ช่วงอำลาตำแหน่งของคุณสปายชวันพัฒน์คงนิ่ง Miss Earth Thailand Miss Earth Thailand 2022 พร้อมด้วยคุณฟองโฟมณตรวีเจียนสถิต Miss Earth Water Thailand 2022 คุณแอชลีย์สรุตามหาสิงห์ Miss Earth Air Thailand 2022 คุณนัชชานัชยามีสม Miss Earth Fire Thailand 2022 คุณแมงปอจิตหน้าเก่งการนา Miss Earth Land Thailand 2022 และวินาทีสำคัญที่บีบคั้นหัวใจเป็นที่สุด ช่วงเวลาลุ้นระทึกเมื่อพิธีกรประกาศผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Earth Thailand Miss Earth Thailand 2023 ได้แก่โคร่าเบี้ยว จะได้ครอบครองมงกุฎแห่งเกียรติยศประจำตำแหน่ง มูลค่ากว่า 10 ล้านบาท ระยะเวลา 1 ปี มงกุฎเวียน ของรางวัลรวมเงินสดมูลค่า 500,000 บาท รางวัลรองชนะเลิศ Miss Earth Thailand of Land ได้แก่แนนปิยมนมินยง รางวัลรองชนะเลิศ Miss Earth Thailand of Water ได้แก่ออมสินวรินทร์ภูผาดแร่ รางวัลรองชนะเลิศ Miss Earth Thailand of Air ได้แก่บิวการชนกสารถี รางวัลรองชนะเลิศ Miss Earth Thailand of Fire ได้แก่พิงชวลักษณ์หมุดเหล็บ ได้รับมงกุฎประจำตำแหน่งมูลค่า 2 ล้านบาท ระยะเวลา 1 ปี มงกุฎเวียน ของรางวัลรวมเงินสดมูลค่า 100,000 บาท แฟนนางงามสามารถติดตามการประกวดรอบ final และติดตามความเคลื่อนไหว Miss Earth Thailand 2023 ได้ทางเพจ Facebook Miss Earth Thailand รวมถึงทางโซเชียลมีเดียของกองประกวด ได้แก่ Instagram YouTube และ TikTok